ตัวนี้ครับผมเป็นFord EVEREST Next Gen นะครับตัวใหม่ล่าสุดนะครับ ตัวนี้ครับลูกค้านะครับติดตั้งตัวแร็คหลังคานะครับขนาด 160 x 110 หน้าเท 2 สเต็ปข้างเพจนะตัว rack ตัวนี้นะครับจะมีขาสำหรับใส่ fairing ช่วยตัดลมไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ สามารถใส่ได้เลยนะ ส่วนด้านบนนะครับพิเศษกว่ารุ่นอื่นๆนะครับ คือเราทำช่องสำหรับหลบตัวเสาอากาศครีบฉลามหรือหางหนูนะครับทำไว้เรียบร้อยแล้ว สวัสดีครับผมสวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับกลับมาอีกครั้งครับผมกับช่องของ TatumRack ครับผมวันนี้นะครับ พาทุกท่านมาดูรถรุ่นนี้ครับ ตัวนี้ครับผมเป็นFord EVEREST Next Gen นะครับตัวใหม่ล่าสุดนะครับ ตัวนี้ครับลูกค้านะครับติดตั้งตัวแร็คหลังคานะครับขนาด 160 x 110 หน้าเท 2 สเต็ปข้างเพจนะครับ มาพร้อมกับขาจับตรงรุ่นของ Next Gen นะครับด้านหน้านะครับเราติดตัวแฟริ่งเพื่อช่วยตัดลมนะครับ ตัว rack ตัวนี้นะครับจะมีขาสำหรับใส่แฟริ่งช่วยตัดลมไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ สามารถใส่ได้เลยนะ ตัวด้านข้างนะครับ เราก็จะมีดีไซน์การใส่ตัว flysheet หรือตัว awning ไว้ให้เรียบร้อยนะครับ2จุดนะครับด้านหน้ากับด้านหลังนะครับ ด้านหลังนะครับ ด้านใต้นะ เรายังมีสำหรับใส่ตัวไฟ LED bar นะครับ เราทำไว้1จุดนะครับสำหรับใส่ LED bar นะครับ ส่วนด้านบนนะครับ พิเศษกว่ารุ่นอื่นๆนะครับ คือเราทำช่องสำหรับหลบตัวเสาอากาศครีบฉลามหรือหางหนูนะครับทำไว้เรียบร้อยแล้ว ตัวนี้นะครับ ไม่ติดนะครับ ใส่ได้เลย ฝาหลังเปิดได้ปกติครับ ระยะเปิดเนี่ยได้ปกติครับแบบนี้เลยเสร็จแล้วนะครับ ก็นี่หน้าตาแบบนี้เลย ครับ หล่อแน่นอนครับ ท่านใดสนใจแร็คหลังคานะครับ ไม่ว่าจะใส่รุ่นตัว Ford EVEREST Next Gen หรือรุ่นต่างๆนะครับ สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ครับที่ร้าน TatumRack ครับ เบอร์โทรศัพท์ 083-2386984 นะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ